ท่าที่ 1 มือจับพัดกางออกทั้งสองข้างให้เท่ากันและสะบัดพัดเล็กน้อยและโพสท่า
ท่าที่ 2 เริ่มจากใช้พัดมือขวาม้วนมือเข้าหาตัวเองระดับลำตัว มือซ้ายทำเหมือนกันสลับกันไปเรื่อยๆ เท้าจะใช้วิธีการย่ำ เริ่มจากข้างซ้ายรำ มือขวาจะใช้เท้าซ้ายสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่ 3 ใช้มือถือพัดแบบนอนระดับสะเอว และสะบัดข้อมือขึ้นลง ทำเหมือนกันซ้ายขวา เท้าใช้วิธีการย่ำและหมุนรอบตัวเอง กลับมาท่าเชื่อมท่าที่ 2 ท่าที่ 4 ใช้พัดหันเข้าหาตัวเอง วางมือระดับหน้า มือในจะสูงกว่า สะบัดพัดสลับกัน เท้าจะใช้เท้านอกจิกปลายเท้าลง ส่ายสะโพกหนักไปทางเท้าที่จิกพร้อมกับจังหวะสะบัดข้อมือ กลับมาท่าเชื่อมท่าที่ 2 ท่าที่ 5 ใช้พัดคว่ำและหงาย ในตอนพัดคว่ำมือจะซ้อนกัน ขวานอกซ้ายใน ตอนพัดหงายมือจะอยู่ข้างลำตัว เท้าจะขยับโดยใช้จมูกเท้าและส้นเท้า ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง
ท่าที่ 6 จะใช้มือจับพัดคว่ำและหงายสลับกัน มืออยู่ระดับลำตัว เท้าจะใช้การก้าวหน้าสองครั้งสลับกันสองข้าง ซ้ายซ้ายขวาขวา มือกับเท้าจะตรงข้ามกัน พัดมือขวาหงายจะใช้เท้าซ้ายก้าวหน้าก่อน กลับมาท่าเชื่อมท่าที่ 2 ท่าที่ 7 จะเป็นสเต็ป คือ เริ่มจากด้านซ้ายใช้มือสูงระดับใบหน้า และด้านขวาระดับสะเอว ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้าง ท่าที่ 8 จะใช้พัดเข้าหาตัวเองข้างหนึ่ง อีกข้างจะคว่ำและหงาย ตอนคว่ำพัด พัดจะปิดตัว และตอนหงายจะอยู่ข้างตัว เท้าจะใช้การแตะด้วยปลายเท้าสลับกัน ท่าที่ 9 จะใช้มือจับพัดคว่ำและหงายเหมือนท่าที่ 6 แต่เท้าจะใช้ในการย่ำแทน ท่าที่ 10 จะนั่งยอง พัดจะหันเข้าหาตัวเอง มือจะอยู่ระดับหน้า สะบัดข้อมือเล็กน้อย หมุนตัวไปอีกฝั่ง ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง กลับมาท่าเชื่อมท่าที่ 2 ท่าที่ 11 จบจากท่าเชื่อมใช้ท่าเหมือนท่าโพสต้นเพลง เท้าจะใช้ในการวางส้นเท้า เอามาแนบกับเท้าอีกข้าง และเขย่งเท้าเหมือนกันทั้งสองฝั่ง กลับมาท่าเชื่อมท่าที่ 2 และเริ่มท่าที่ 12 จะใช้มือข้างหนึ่งหันพัดเข้าหาตัวเองระดับหน้า อีกข้างจะวางหงายอยู่ที่ระดับตัว สะบัดพัดออก เท้าจะใช้การจิกปลายเท้าและโยกสะโพกตามจังหวะ ทำเหมือนกันทั้งสองรอบ